ในเรื่องของการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่ละบ้านเนี่ยจะประกาศเมื่อไหร่
อือฮึ
นะครับ ล่าสุดนะครับมีการแจ้งมาแล้วว่าการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
ว่าชื่อเราเนี่ยไปเลือกตั้งที่ไหน
หน่วยไหน
หน่วยไหนเนี่ยนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยเนี่ย
อืม ครับ
จะประกาศตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนนี้เป็นต้นไป
อืม
ซึ่งประกาศทางหลายช่องทาง
ครับ
ช่องทางที่ 1 ก็คือแอป Smart Vote
ครับ
อันนี้ง่ายเลย
อืม
แอป Smart Vote นี่ง่ายมาก เข้าไปดาวน์โหลดแอป Smart Vote แล้วก็กด ชื่
อืม
อเลขบัตรประชาชนของท่านเข้าไปก็จะรู้เลย
ครับ อืม
ว่าเลือกที่หน่วยไหนอะไรยังไง
อืม
นะครับ ต่อไปก็แอปเหมือนกันนะครับไทย ID นะครับหรือว่าไทยดี
อ๋อ เนี่ยอันเนี้ยโอเคเลยนะ
อันนี้ก็คือแอป D-DOPA เดิม
ใช่ใช่
แล้วก็มีการพัฒนาเป็น
ครับ
ไทยดีถ้าสะกดตรงๆนะ
อืม
THAID
ใช่
นะครับอันนี้เป็นแอปของกรมการปกครอง
อันนี้ก็จะลิงก์ระบบเขาจะลิงก์นะอย่างใค
เชื่อมหมด
รที่ตอนที่เนี่ยที่คุณต้นบอกเรื่องเลือกลงคะแนนเอ้ยขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย
ครับ
ถ้าใครมีเว็บอันนี้นะมันจะลิงก์สบายเลยทำง่ายเลยใช่
ไทยดีจะเชื่อมกันหมดเลยง่ายเลยเหมือนกัน อันเนี้ยก็คือที่เราทำบัตรประชาชนดิจิทัลนั่นแหละก็เข้าไปตรวจสอบดูได้
อืม อืม
ว่าชื่อคุณอยู่ที่ไหนเลือกตั้งตรงไหน
ครับ
นะครับหรือว่าจะมี จดหมายหนังสือแจ้งไปยังบ้านทุกบ้านเลย
อืม ครับ
ว่าอย่างสมมุติคุณออฟเป็นเจ้าบ้านส่งไปหาคุณออฟเลยเป็นจดหมายเลยว่าบ้านคุณออฟมีผู้มีสิทธิ์ใครบ้าง
อืม
ไปเลือกตั้งที่ไหน
อืม
อยู่เขตไหนก็ตรวจสอบดูให้ชัดเจน
ครับ
ครบถ้วนขาดตกบกพร่องหรือไม่ก็ไปแจ้งเพิ่มเติมแก้ไขได้
อืม
นะครับและอีกช่องทางหนึ่งก็จะมีการติดประกาศไว้
ครับ
ตามสถานที่สำคัญต่างๆในชุมชน
อืม
อาจจะเป็นที่ว่าการอำเภอ
ฮะ
สถานที่ราชการหรือว่าหน่วยเลือกตั้งทั่วไปที่เราเคยไปเลือกก็ไปดูตรงนั้นได้ก็มีหลายช่องทางท่านไปตรวจสอบได้นะครับตั้งแต่วันที่
ครับ อืม
18 เมษายนนี้เป็นต้นไป
อืม
นะครับก็เตรียมตัวนะคือไปดูให้ชัวร์
ครับ
ว่าบ้านของเรา มีคนเลือกตั้งผู้มีสิทธิ์4คนโอเคครบ4คน
อืม อืม
ถ้าหายไปคุณไปแจ้งได้
<chuckles> หายไปหรือว่าเกินอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่ามีใครก็ไม่รู้เพิ่มขึ้นมา
อา
อันนี้ก็ไปแจ้งได้ว่าเฮ้ยมันผิดพลาดนะ
ครับ
และเดี๋ยวเขาก็จะแก้ไขใหม่ให้แต่ว่าณตอนนี้เดี๋ยวรอ
อืม
18 เมษายนก็ไปตรวจสอบกัน
ครับ
รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ